ย้ายบัตรปลิวอะ
สวัสดี FC ทุกคนครับผมก็วันนี้อัปเดตนะครับ ก็ตัดทุเรียนนะครับ เป็นครั้งที่2นะฮะ รอบนี้เต็มกระบะ4ประตูเลยนะ
300ว่า
ก็ได้เป็นไซส์ไม่ค่อยดีนะ เป็นตกไซส์ซะมากเป็นหนอนเยอะท็อปด้วย ก็มาดูกันนะครับ รอบนี้จะขายได้เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ครับก็จากที่ไปขายมาแล้วนะครับ น้ำหนักที่ขายไป360กว่าโลนะฮะ อันนี้ที่ตีกลับมาก็มีสุก แล้วก็ เป็นท็อปนะครับ แล้วก็เป็นหนอนเปียก ก็ มีแจกเพื่อนบ้านไปบ้างแล้วก็ ทั้งหมดน่าจะ400กว่าโลได้ครับ แต่ขายไป360กว่าๆประมาณนั้นครับ ก็ยอดเงินไม่ถึง 20,000 ครับ ประมาณ 18,000 กว่าๆเฉลี่ยแล้วก็ กิโล50กว่าๆครับ มันเป็นตกไซส์เยอะครับ ตกไซส์ตำหนิเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เยอะ ก็ไม่ง่ายนะครับทุเรียน ไม่ได้ว่าได้ AB ตลอดหมดนะ ทรงไม่สวยก็ไม่ได้ราคาเลยครับ ลูกนี้สุกนะครับ อันนี้ก็สุก เนี่ย เป็นท็อปครับ ลามเร็วมากครับท็อปตัวนี้ ก็ปีหน้าเอาใหม่นะครับ เอาไว้สวยกว่านี้ ถ้าลูกสวย ได้ราคาแน่นอนครับ เราไปตำหนิไปตกไซส์เนี่ย ไม่ค่อยได้ตังค์เลยครับ ก็เหลืออีก บนต้นน่าจะประมาณ ไม่ถึง200แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ชมกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ